เขามาเหมาไปหมดแล้ว
สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ
ไลฟ์สดต้นเท่าไหร่
วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะพามาชมตลาด
อากาศร้อนตอนนี้ยังได้ขายอยู่มาขายด้วย
ของของแกที่แรกอะใหญ่กว่านี้ทำไปทำมา
นัดนะคะ วันนี้เขามีตลาดนัดแล้วก็เลยมาเดินดูเลาะดูนะ
มันยุบ มันยุบด้วยเหตุว่ามีคนมาบอกว่าทำไมไม่เลี้ยงแบบอบ
เนี่ย ฮกหลงก็มี
เราก็
เยอะแยะ
โอ้
ยังไม่มี
เลยไม่รู้
ยอากาศ
ตู้อบจะเอา
ชื่ออะไรบ้างแต่
หน้านี้มันอบไม่ต้อง
ปลามามันก็ใหญ่
สวยๆทั้ง
อบแน่
ขึ้นก็เลยเอาถุง
นั้นเลยนะคะ
ถุงมาใส่ทีนี้
ก็จะพาชมดู
บังเอิญว่าแดดมันส่องเป็นตรงนี้ถุงเราก็ไม่ได้สังเกต
อ๋อ ครับ
ใบมันไหม้ก็เลยมาเจอทีนี้เอาออกจากถุง
อ๋ออันนี้ชายชน
มันยุบเลยแต่สีเข้มกว่านี้เยอะอืม
ครับ ครับผมครับ
ทีนี้พอมันยุบมันมันมีหัวมันมันกำลังขึ้นได้ขนาดนี้แหละ
นี่ อันนี้
แต่อืม
เดี๋ยวก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ
มันแอบอยู่ในตู้เอาลงไป
ใช่ไหม
จนมันเลยฟอร์มมันเลยชี้โดชี้เดมันฟอร์มไม่ไม่
จนมันซีดเออ พูดเออมันไม่
ร้านนี้
ไม่แข็ง
ได้กลาง
ลูกค้า
โอ้ยไอ้
เตี้ย
มาดูเยอะเลยลูกค้าเต็มเลย
ขี้เหร่นะไปตั้งไว้ไกลๆเนาะขี้เหร่เนาะนะเออ
มัน มัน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 จะฟอร์ม
ได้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 
เป็นพุ่มอย่างเงี้ย
ได้ ใบเดียวก็สุดยอด
เขาบอกว่าโอ๊ยสีทำไมมันจะต้องเฉาไปอีกหนึ่งใบมันจะเหลือแค่สาม
เห็นเขาคุยกันได้เบิดมือ
ใช่ใช่ใช่
พวกพวกบอลนี่นะ
มัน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 ใบมันไม่เยอะบอก
ขอบคุณมากครับพ่อ
ครับครับ
งามอันเลี้ยงไม่ดอกหันมันต้องรอฤดูกาลเลี้ยงไม่ใบนะสวยตลอด
ใช่ใช่ครับเนื้อเนื้อผมชอบไม้ใบโกศลกับกับบอนสีที่ผมเล่นมา สะสมพันธุ์แปลกๆที่บึงการไม่ค่อยมีจะเหมือนกับ
แล้วก็
นางไหม
อันนี้อะไรคะ
อันนี้หัวใจมังกรครับ
อ๋อ หัวใจมังกรนี่เองอะ
หัวใจมังกร คู่สวยมาก
อืม
เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ
ครับโตก็สวย โอ้แต่ก็แม่มีเยอะมีมีเยอะ
เป็นอะไรนักกีฬาอืม
พระโมคคัลลาครับ
อันนี้เหรอ
ครับผมพระโมคคัลลาฮะ
อันนี้พระโมคคัลลาเหรอ
ครับผม
อืมสวยนะน่ะ
สวยไปอีกแบบ
แต่ยังไม่เต็มฟอร์มครับ
มีขามีแข้งด้วย
งวดที่แล้วผมเอา พญาเงินมาบอลกราบครับเขามาเจอเขามาจากศรีสะเกษเขาเอาไปเลย
หยิบเลย
พันหนึ่งเขาเอาไปเลยครับ
อืม
คนน่ะไม่เคยซื้อเขาจะบอกว่าแพง
แต่ถ้าคนเล่นจะมีอีกตัวนี่ผมมานางละครนี่ครับบอลกราบ
ไม่ไม่แพงอ่ะ
ก็บอกแต่เฮียนั่นแหละบอกว่า
นางละครครับ
ไม่ใช่ใครขอแล้วก็บอกให้เขาจิ้มเลยนะ
อ๋ออันนี้อันนี้นางละคร
ครับผม
ไม่ได้นะก็เราบอก
อืมสวย
อืมบ้างค่ะ
มาสะดุดตากระถางนี้นะคะ ถามดูปรากฏว่าเป็นบอนสีนางไหมเลยนะคะ นี่ก้านก็สีดำ ใบสีเขียวแต่มาดูใบนี้ แดงเกือบทั้งหมดมีสีเขียวอยู่นิดเดียวเองนะคะ ยิ่งมาดูใบนี้สีแดงทั้งใบเลยนะคะ เป็นนางไหมที่ สวยไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ถามผู้ถามผู้ขายผู้ขายบอกว่า นางไหมต้นนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นพระนคร แต่พอเลี้ยงมาโตแล้วกัดสีเต็มที่แล้วดูใบแล้ว กลายเป็นนางไหมนะคะ เลยกลายเป็นจุดเด่นตรงที่เป็นนางไหมที่มีสีแดงทั้งใบ นี่อันนี้เป็นสีเขียวเกือบทั้งหมด ยิ่งมาดูใบนี้นะคะ กระดูกใบก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ สวยไปทั้งต้นเลยนะคะ ต้นแข็งแรงดี นี่ ในต้นนี้มีทั้งหมด สี่ใบด้วยกันนะคะเนี่ย สีแดงสวย ก้านก็สีดำ หูยาวๆ